ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนตลับหมึกพรินเตอร์กัน เปลี่ยนตลับหมึกพรินเตอร์ อยู่ด้านใน ตลับพรินเตอร์เก่า เป็นแบบนี้ ลำดับแรกก็จะตัดซองออก แบบนี้ ตัดซองออก ตรงจุดนี้จะมีสลักหลายจุดให้ดึงออกไป ติดตามรับชม ทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ